สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ครับจะมาทำเมนูเป็นข้าวผัดปลาสลิดนะครับ ก่อนอื่นเราเอาปลาสลิดไปทอดนะครับทอดให้กรอบเลยครับ แล้วก็ <coughs> ฉีกหั่น ตามชิ้นที่เราต้องการนะครับ ก็ กรอบๆนี่เรากินได้ทั้งก้างเขาเลยนะครับ ก็จะมีเตรียมมีไข่นะครับ อัน <coughs> นี้เราไม่มีคะน้าเรามี แครอทเราใช้แครอทก็ได้นะครับ มีข้าวเราใช้ข้าวแดงครับ ที่บ้านเป็นข้าวแดง แล้วก็มีปรุงรสแค่น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว พริกไทย เดี๋ยวเราใส่ ต้นหอมลงไปด้วย ต้นหอมซอยนะครับ มาดูวิธีทำกันครับ อ่ะเรามาตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ พอร้อนแล้วเดี๋ยวเรา เอาไข่ลงไปก่อนครับ แล้วก็เอาไข่ลงไปครับ ผัดนี้ให้เขาให้ไข่สุกก่อนนะครับ พอไข่สุกแห้งแล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปเลยครับ ใส่ข้าวลงไปผัดให้เขาเข้ากับไข่นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ แครอทลงไปได้เลยครับ ผัดให้เข้ากันครับ ผัดข้าวผัดอย่าลืมนะครับใช้ไฟร้อนนะครับ ใส่ปรุงรสสักหน่อยครับด้วยซีอิ๊วขาว ก็ไม่ต้องใส่มากนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวปลาสลิดเขาเค็มอยู่แล้ว แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนิดนึงครับ อ่ะใส่น้ำตาลทรายเรียบร้อยครับ ผัดให้เขาเข้ากันอีกรอบครับ ใส่พริกไทยหน่อยครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาปลาสลิดใส่ลงไปเลยครับ นี่นะครับ ใส่ปลาสลิดแล้วแล้วก็ผัดอีกรอบครับ ก่อนจะใส่ต้นหอมครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราใส่ต้นหอมลงไป แล้วก็ ผัดให้เข้ากัน แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ข้าวผัดปลาสลิดนะครับ ก็ เสิร์ฟร้อนๆกินกับผักเครื่องเคียง ต้นหอมแตงกวา บีบมะนาวก็ได้นะครับ กินกับพริกน้ำปลาด้วยก็ได้นะครับ ลองไปทำดูครับง่ายๆครับ อย่าลืม Subscribe แล้วก็ติดตามเพจ mumjung ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ